สวัสดีจ้า นุ้ยอมรทิพย์รายงานตัวจ้า มื้อนี้นุ้ยเอาซิงเกิลใหม่ของเจ้าของมาฝากเนาะจ้าเนาะ เป็นเพลงช้าที่มีชื่อว่า ผัวไผกะซาง หรือพี่น้องอยากมีส่วนร่วมในการตั้งชื่อเพลงให้นุ้ยกะบอกนุ้ยเขียนบอกนุ้ยมาได้เลยเด้อจ้าว่าสิให้เพลงนี้ชื่อว่าหยังจั่งสิเหมาะ แต่ตอนนี้นุ้ยให้เพลงนี้ชื่อว่าผัวไผกะซาง หรือพี่น้องสิให้ชื่อว่าผัวไผขอสิได้บ่หรือผัวไผมาไข่แท้กะให้พี่น้องซอยนุ้ยตั้งชื่อเพลงนี้ได้เด้อจ้ะกะให้มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อเพลงนี้ แต่ตอนนี้นุ้ยให้ชื่อว่าผัวไผกะซาง เป็นผลงานปลายปากกาของอาจารย์กิ๊บเก๋ศิรินภัสจ้ะตอนนี้นุ้ยยังบ่ทันได้เข้าห้องอัดสมบูรณ์แบบดีอยู่จ้ะกะสุ้มเสียงอาจสิบ่ดีปานใด แต่หัวใจมักม่วนเด้เต็มร้อยจ้ะกะขอบคุณดนตรีเพราะๆจากอาจารย์เต็มร็อกเสียเส้นจ้า กะไปฟังกันเลยเนาะจ้ะเนาะผัวไผกะซาง แม่นผัวผู้ใดสั่งมาผู้ใครแท้นอหน้าตาหล่อหล่อขอยืมใส่น้ำได้บ่คันเมียเจ้าห่วง ขอควงจากมือกะพอ สมาร์ทมาดแมนกะดอ มาหล่อให้ใจคืดนำแม่นผัวผู้ใดสั่งมาผู้ใครแท้อายถึกใจหลายหลายอยากได้เป็นคู่งามคำอยากคุยอยากเว้านำเจ้าแต่เศร้าหอดคำห้ามใจบ่ให้ทะลำกะทำบ่ได้ดอกนาขอเป็นแฟนเจ้าจากวางจากคราวได้บ่ให้ท่าให้รอสิโดนปานใดบ่ว่าคนหนุ่มคนโสดก็บ่มีไผถึกตาสิมีบ่วาสนาได้มาแนบเคียงชิดเชยแม่นผัวผู้ใด ซ่างมาผู้ไข้ลื่นบาน ได้มาพบผ่าน มันซ่านหัวใจจังเลย บ่ได้เป็นเมีย ขอเฟียได้บ่อ้ายเอ๋ย มักแล้วเว้าอย่างเปิดเผย บ่สนดอกเว้ย ผัวไผกะซ่าง ขอเป็นแฟนเจ้า จักหว่างจักคราวได้บ่ ให้ท่าให้รอ สิโดนปานใดบ่ว่า คนหนุ่มคนโสด กะบ่มีไผถืกตา สิมีบ่วาสนา ได้มาแนบเคียงชิดเชย แม่นผัวผู้ใด ซ่างมาผู้ไข้ลื่นบาน ได้มาพบผ่าน มันซ่านหัวใจจังเลย บ่ได้เป็นเมีย ขอเฟียได้บ่อ้ายเอ๋ย มักแล้วเว้าอย่างเปิดเผย บ่สนดอกเว้ย ผัวไผกะซ่าง มักแล้วเว้าอย่างเปิดเผย บ่สนดอกเว้ย ผัวไผกะซ่าง ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ